ไปแล้วทุกคน จักพี่เลยนะ หมูเนาะ โมออเดี๋ยวนี้เด้อ เนี่ยบ่ เฮ็ดสามโลปลายสี่โลเพลตัวนี้ทุกคนเลย ตัวได้แต่หัวแรงนะโบเยอะไปเลย อืม
มันก็ได้รหัสมาไว้เด้เนาะ
สบายดีแล้วก็สวัสดีนํพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ผู้ที่เฮามาเบิ่งมาชมทุกคนเลย สบายดีตอนสำคัญทุกคน หากมาฮอดทุกคนมาฮอดกะคำเลยกำลังเต็มโตสี ไปหาอยู่หากินซ้ำคำทุกคนเลยรอบแรงนะ มากับทีมงานทุกคนเลยมื้อนี้นะ มากับทีมงาน สามสี่คน บรรยากาศก็บ่ค่อยเป็นใจไปเลยทุกคนเลยนะ ฟ้าก็มืด มีฟ้าดังพร้อมทุกคนเลย ฝนตกแต่คืนนี้ ยังบ่ทันยา หากะห่านมิดแน่ช่วงนี้นะ เฮาก็เลยพาน้องใหม่อ่ะน้องหมาไปหาเลาะเบิ่งทุกคนเลย ส่วนว่านชื่นนี่เจอแดด นะเดี๋ยวไปลุ้นไปติดตามเบิ่งทุกคนเลยว่ามันสิมานบ่ บ่เยอะมาแต่ ว่านแต่มือซื่นนะทุกคนแต่ก็ ข้าเวทนะปานขั้นผายขั้นผายหาดก็เลย บ่ได้เอามาตอนมันแดดๆนะว่าจะพาน้องมามาหา หาเล่นแต่ก็บ่ได้มา มื้อนี้ก็เลย มาทุกคนเลย ทีมงานก็ ไปก่อนแล้วพันบุญ กับทีมงานนี้ผู้หนึ่งส่วนพันใหญ่เพิ่นกลับมือเอามาทุกคนมากลับมือกลับมือกลับมือตูบมือแข็ม เพิ่นก็เลยมาเฮเอาเดี๋ยวเฮาสิย่างไปท่าอยู่ แถวบ้านลับแลแถวนี้เลยทุกคนนะ เดี๋ยวเฮาไปท่านายพรานเพิ่นอยู่หั่น เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งน้ำเดียวทุกคนนะแต่ว่าเสื้อฝนบ่ตกก็สีการมาเลยนะ แต่ว่าเสื้อฝนตกก็จักเราไปหาลีอยู่เชื่อละ มานหรือมานมานหรือบ่มานเฮาก็ยังบ่จักเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคนนะ หากมาฮอดอัน ประมาณครึ่งทางนี่แหละทุกคนเลยก็ เคยจะคำเลยนี่นี่ก็ เจ้าน้อยก็ได้ไต่โคมนี่แบบนี้ เพราะว่าเฮามาแต่บ้านก็คำนี่เลยนะ ทีมงานไปก่อนนะทุกคน นายพรานเป็น เพิ่นเป็นผู้นำพามันนี้ทุกคนนะจากเราไปทั้งเลยละ เราพาไปชิเลือก็ไปนะฝนก็ เริ่มตกไหมแล้วทุกคนเลยนะแช่ๆมาเลย อาจจะมาละฮอดชิเลือแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวเราสิไปเบิ้งนายพรานผู้เว้าสิไปไกลเติมนะไปหาหวานเบิ้งเงิน ห้อยหมูเนี่ย มันฝนตกไหมบางทีมันเห็น ก็สิได้พาน้องมาไหลนะมืออื่นนะกัน จักมันละฮอดสิเลยเด้อแบบนี้เพราะว่าฝนก็เริ่มมาแล้วทุกคนนะนี่ โอ้ตาย
ย่านแต่ของใหม่เอามาบอกทุกคนเอามาเปิดโต้ครับเลยจังได๋
เอ่อตะ เดินทางมานี่ก็ประมาณสองชั่วโมงทุกคน มาชมวิวสำคัญผู้ ผู้ละบอนบอนแคมป์เฮาอยู่ผู้ทุกคนนะ คอยพอแต่เห็นนะประมาณประมาณสองกิโล เฮามานี่นะ ขึ้นมาสูงสุดเลยทุกคนนะอย่างนี้นะ อยู่ยอดสุดเลย เดี๋ยวเฮาสิพาน้องมาลง ลงรูปนี่แบบนี้ทุกคนนะนี่นี่ บอนที่เฮาจะไปพี่พี่ <coughs> อย่าพาเพิ่นพาไปพี่เพราะว่าเพิ่นทางตุยไว้เลยทุกคนนะ
กูนะไปนั่งอยู่แก่นะ
ทางตุย
เออกูจะหำ
แล้วเฮาสิพาน้องมาลงนี้ หาเราเบิ่งเห็นแล้วก็การลงมือเลยทุกคนนะ
บ่ไกลตีกันก็บ่เลย
ท่านฮอตเซนเดอร์ซ้ำ ท่านฮอตชิเลอร์ซ้ำ หาบอลลบฝนทุกคนนะฝนตก
ย่อม เป็นนะ
มาปรับฝน
แม่นบ่
เออ
แม่นก็แม่นน่ะ
เจ้าว่า หมดก้อนเมฆก้อนนี้เจ้าว่าหมด เพราะว่ามันเป็นก้อนอยู่เนี่ยมันมามืดปึ้งเลย
ก็อยู่โดโสดเจ๊
จากจากจากมานี่จะสดแจ้งจะได้กลับเท่านั้น มาพม่าปรับฝนตกทุกคนปะตะ เอา รีฝนอยู่ได้ทำให้กับประมาณสองชั่วโมงกว่าๆทุกคน ตอนนี้ก็ ฝนก็เริ่มหยุดเริ่มย่าแล้วเฮาก็สิพาน้องมาไปหาเลาะทุกคนเลย พาน้องมาไปหาเลาะเบิ่งนะ ได้หรือไม่ได้เฮาก็ยังมีจักแล้วก็เลาะเลาะมือเลยนะเกลเลาะมือเลย ส่วนทีมงานลงก้อนเลยนะผู้เสียงโคมเขา อ่ะเดี๋ยวไปติดตามมึงทุกคนเลย ว่ามันสีโชคสีมานบ่มาโง่นี้นะ ไปหาการเบิ่ง พาน้องมาไปหาเบิ่งเห็นเบิ่งอันนี้ได้ทุกคนเลย เยอะบ่ ลองมึงดูลองฝีมือมึงดู ลองฝีมือนายพรานเก่า
ลองบ่
มาแล้วมากระทุนนะ เอา เอามากระทุนยิง ถือเอิกกระตกเลย อ่ะตัวแรกแห้งมานทุกคน รอลุ้นรอลุ้นฝีมือมันกระทุน โอ้ยห้าม ห้ามห้ามห้าม
ยังบ่เห็นเนาะว่าเขาสิยิงนะ
นี่เอาฝีมือพันบุญพันยิงนี่ <laughs> หืม เฮ็ดไปพร้อม เฮ็ด ไปเชื่อเลยนั่นนั่นยังจับอยู่นะนะ นั่นนะยังเต็กตั้ม
โอ้ยไฟจะคักๆวะ
โอ้ยรอด บ่ถือเนาะ คือว่าแล้วยิงกลางคืนมันคือยิงกลางเว้นนะมันก็ทน บ่ได้ซ้ำทุกคนเลย ยิงบ่ถือนะเอามากระทุนยิง มันบ่ค่อยมีมาใหม่ทุกคนเพราะว่ามา แกงไก่ก็บ่จะเป็นไปเลยนะ มีแต่มาน้ำน่องมามาเพียนี่แหละกับมาไข่ลิ้น เป็น เห็ดอมทุกคนเห็ดอม เนาะอยู่พวกเนาะ ใต้ไปทางนั้นแหละ แนมรถทางนั้นนะมีเคอร์บ่ ซึ่งนั้นแหละ เห็นบ่ มันบ่เบิ่งโคม นี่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 เสียงนี่นี่นี่ยังเห็นอยู่นี่ อืม แสดงยังบ่ทันไปเนาะ คือมีมีงาไปวะ ยิ่งบ่ถือซ้ำทุกคนเลย หาบ่เห็นแล้วตอนนี้ก็ มันกินมะกระบกนะนะ กกกระบกนี่ มัน ปิ้นหน้าขึ้นฟ้าผู้นี้นะมันจะมีเห็นมันนี่นะ หรืออ้องาเนาะบ่เนาะ เนี่ยแถวเก้านี่ก็มีจ้ะ คือมุ้งนี้ก็เห็น อืม เสียงเมฆมาเดียวนะ น้าเขาเห็นก็อยู่ในหันนะนะ เมยหาเลยทุกคนเลย ยังว้ามันมากงเยอะนี่บ่ เดี๋ยวนายพรานเพิ่นหึนนะพวก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหึนไปหาทุกคนเลยเพราะว่า เงินกะเซ็งนี่จะน้อยเพราะว่ากกไม้มันก็มืนนะ ฝนหากระตกหญ้า แต่ก็จำเป็นขึ้นไปหาเบิ่งทุกคนเลยจักมันอยู่ใช่เลย ไปแล้วก็มีจักเขาก็ยังบ่จักนะ มวยหาแล้วมวยสะเล่าเลยทุกคน ได้หรือไม่ได้เขายังมีจักได้นี่ มากกนี่มาเนาะ กกเยอะนี่นะบ่มานะเฮาอยู่เติมนี่เฮาเห็นอยู่เซิงนั้นนะ น้องมาเฮาก็ล่อคอยอยู่ทุกคนนะ เสริมอยู่ดอกกกนั้นนะ เฮาโกนทุกคนเลยเฉพาะจังหาบ่เห็น มันเฮาโกนกงไม้ขาวๆนี่นะนี่ นี่กงไม้เยอะๆขาวๆนี่ เดี๋ยวนายพรานเพิ่นขึ้นไปเบิ่งนั่นนะน้ำมันเฮามุงนั่นแหละ พ่อจังหาเห็นนะเฮ้ย ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดนั่นเฮ็ดคอทุกคนเลย เฮ็ดคอกอเอานะเพราะว่ายิ่งตกเฮาโกน แล้วยื้อบ่ถึงฮะ
มันโดนยุ่งมันได้กระโดดเลยนะ
เออ
เนี้ย
แตงให้แตงให้เข้าเดียว
พัดตี มันงามตี
เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดคอแล้วส่งขึ้นนะส่งขึ้นต่ำคือ นี่ให้เราดึงเอา ได้บ่ลมบ่ซั่นนี้
โกนประมาณสำเร็จได้บ่สิบสอง ได้บ่สิบสองเส้นโกนมา
ความกว้าง กว้างเนาะ
กลัวบิดบิดซั่น เออคันซ่าแล้วบิด
เศร้าวิดวิดอยู่ดอกซะ
เกี่ยวใส่ข้ออะไรก็ได้นะโกข้อ
มัดใช่เลย
ทำนี่บิด
บ่เอาเอาเอาเยอะแล้วเฮาเต้าแต่งเอาเนี่ยมัน
แต่งแล้วเราบ่บ่มีผ้ามีมีดอยู่ถึง
บ่ตกกัน พาพาเก่าขึ้นบ่
เออมาโรโซ่ไว้ยังได้แปลงโค
ได้แล้วทุกคนเนี่ย เนาะอืมโอ้
ประมาณ
เบิ่งนี่ก่อนน้องมา
ประมาณโล
อืม
ได้หรอ
โหยะเนาะ ฮะ
ตัดแล้วนะเสือกสะพาน
เชื่อทงกระเทศนี่แหละ นะ มานแล้วทุกคนเลยนะพุ่ง ไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนทุกคน นายพรานเบิ่งหาเอาลงมานะ ทิมลงมา เอามานี่
พี่สมถึงตกเลยเนาะ
เอามาไม่เลยนี่ ฮอด ฮะ
อีดอนอีดอนมันจะครบเลย บอกผม
เสียงใหญ่เถอะเนาะ
อะไรเห็นบ่เห็นบ่ ผลงานเห็นบ่
โอ้โห ขับไปเลยวันนี้นะ เอาเอาเอาเยอะเหรอ เบิ้ง
เลยเลยบ่จักผมพดเลยบ่
จัดไปเลยแต้มหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเราก็สิเดินทางต่อบัดนี้ พ่อซื้อพอจากตัวเยอะๆเนี่ยเนาะ
กำลังถามหาเรื่องร่ม
เออลิงล่มบ่ บ่สู้เห็นเฮ้ยเดี๋ยวนี้ มันบ่สู้ เห็นไปเลยจัก มันเยอะหนันนะบ่นั้นเลยเราก็บ่ได้เห็นหลายหลายปีแล้วแหละ มาพอเนอเลยทุกคนนะ หาจากแมนไปเลยนะ เห็นเลยดิ เม่นเหมือนเนาะ เม่นบลูโหนบ่
ไปเบิ่งบ่
ไหลเป็นน้ำโตจุกๆนะพวกนั้น
มันเทิงสิได้
อืมมันถึง
ป่ะให้มาเทิงสิป่ะ
ไปลัดทึงพวกไปลัดทึง
ฮะ
ไปลัดทึงพวก จักไหลไปเลยทุกคนเลย เราก็ยังบ่จักนะมันอยู่เตมันอยู่เตอร์นะ เดี๋ยวเราไปไปเบิ่งก่อนมันไปลัดชิ้นทึงคุณแล้วทุกคนเลย อย่าเลย โอ้ยังอยู่ยังอยู่ มาครบแล้วพ่อ แม้มันยังมาตัวหนึ่งปะ เออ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  จักหมาไหลไปเลยทุกคนเลย น่าจะเป็นเม่นหรือโหนนี่นะ โบท่านนะเฮาเฮาลัดโบท่าน เพราะว่ามันไหลมันไหลขึ้นตะลิ่ง สงสัยเฮาทำอยู่ไกลไปเลยทุกคนให้หมามาเหมือนเลย ยังเหลือหมาตัวหนึงบ่เห็นเดี๋ยวนี้ ยังบ่เห็นมา ไปแล้วทุกคน จักไปเลยนะ หมูเนาะ บ่ออเดี๋ยวนี้เด้อ
อัดเอาไหม
กลางด่านพุ่นมันนั่น กลับขึ้นบ่กลับขึ้นบ่กลับขึ้นตะเก้า กลับขึ้นตะเก้ากลับขึ้นตะเก้า ขึ้นทางเรามานะ ไหลไปเลยทุกคนเลยหาจัก เขาก็ยังบ่จักว่าเมนไปเลยนะ ลงขึ้นขึ้นกงไม้แล้ว ยังอยู่ ยังตามบ่ทันนะทุกคน โอ้ยกายแล้วกายทางเส้นนี้แหละ กายบ่ทางเส้นนี้นะ เบ็ดลงยุบแล้วนี่นะ ไปไปไปจะไป ทางลงมาเช้านี่สุกินี่นะ ไม่แหละ เสร็จทาง ลัดบ่ทันทุกคนคอยลัดบ่ทัน มาจากแมนไปเลยทุกคนเลยนะ เฮาอยู่ป่าสะพันนี่นะนี่ อ่ะเดี๋ยวสิ เฮาไปเบิ่งก่อนทุกคนเลยบางทีมันน่าจะเป็นเม่นเป็นเปลือไปในนั้นนะ กับโบเน่บ่นอนทุกคนจักแมนไปเลยแล้ว หมายังไหลอยู่ทุกคนเลย โอ้ย ทีมงานก็จะไปใช่เลยบ่เห็นเลย โอ้ น้องหมาเฮาปลาเลยทุกคนเลย เพราะว่า ลัดบ่ทันนะ อาจักแมนไปเลย อยู่ด้านนะเห็นนะมาเลย โอ้ตาย จักหมูบ่หรือว่าเม่นก็ยังบ่จักทุกคนเลยเพราะว่ามันไหลมาแต่เตอพุ่น กายปุดเลยทางเส้นนี้นะ นะ อยู่เนื้อยุบนี่นะเดี๋ยว เดี๋ยวหาวิธีเฮากันว่าเชื่อมันอยู่หมองเก่า หมามาหมดเลยทุกคนทั้งนั้นนี่ โอ้ยเสียดายเลยทุกคนเลย มาเฮามันบ่เยอะแซมกลางคืนไปเลยทุกคนเลย หมาปลาอยู่เนอนี่ทุกคนนี่อยู่เชิงนี้แหละ ในผ่านเพิ่นเฮาไปเบิ่งอยู่มันเป็นยุบแล้วก็ เป็นโงนขี้หินนะอยู่เนอนี่นะ อาจจะเม่นบ่หรือว่า แนวอื่นเฮาก็บ่จักทุกคนเลย เพราะว่าเฮาลัดบ่ทันนะ ตัวก้อนนะคือกัน ลัดบ่ทันคือกันตัวก้อนนะน่าจะเป็นฟ้านตัวนั้นตัว เฮาสุดก้อนนะทุกคน ตัวนี้ก็ แลนห้ามทางที่เฮากายลงไปแล้ว มาพอแลนปีนขึ้น เฮามานี่ทุกคน พลาดแล้วบ่ทันได้เทาะ แต้มเดียวนั่นบ่ แต่เบิ่งในผ่านเพิ่นเฮาเบิ่งนี่ รู้จักคำตอบเลยทุกคนเลยในผ่านเพิ่นเฮาไปเบิ่งก็ น่าจะเป็นเม่นหรือหอนนี่แหละเพราะว่ามันเฮาฮู้นะเฮาฮู้เฮาพลานขี้หินทำเยอะ มาก็ปะเลยเฮาบ่ได้ทุกคนเลย เดี๋ยวเราก็สิเลาะมือแคมป์พุ่นแล้วบัดนี้ทุกคนเพราะว่า นี่ก็ จักจักโมงแล้วนี่ก็ประมาณ อยู่ราวๆบ่ายโมงหรือบ่ายสองนี่แหละประมาณนี้นะทุกคนเลยตีหนึ่งตีสองนะประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็สิได้เลาะมือแล้วเพราะว่าเยอะนอนแล้วเราก็ได้ ซื้อหน้าหั่นแหละ มาเห็นอมทุกคน เห็นนี่แหละ ถือป่ะ
โอ้เห็นเลยเห็นเลย
เหนียวป่ะ
เออป้าเขายิงก็ได้
เหนียวป่ะ เฮ็ด เอาเลยลงเลยเนาะเนาะ เนาะ โอ้เนาะเนาะ
โอ้ยพี่ตู้ก็ได้แล้วแล้ว
อ่ะมารถสำแจงอีแล้วทุกคนเลย เพราะว่ามาฮอดเลยดานนั้นมาถือขึ้นนะเฮามานี่กะ เลยพออยู่กงไม้นี่นะนี่
มาพัดไงจัดแล้ว
อืม ในพานเพิ่นยิง กับพานบุญเพิ่นทุกคนนะนี่ มดโซด
หัวไปสามดู
สามโลปลายสี่โลพุ่นแล้วตัวนี้ทุกคนเลย ตัวได้แต่หัวแรงนะโบเยอะไปเลย อืม
มัน มันก็เลยรหัสมาไว้เลยเนาะ
โอ้ สุดยอดสุดยอด มาแล้วมาแล้ว กำลัง เดินทางกลับทุกคนเลย ได้ระหว่างทางมือมือตูบนะมือแคมได้อยู่ เรดานนี่ทางมือนี่เพราะว่ามัน มันออกมาขี้แถวนี้นะก็เลยมาจอบเบิ้งก็เลยเห็นจบเจอทุกคนเลย เยอะเติบได้ตัวนี้นะตัวก้อนนะบ่เยอะไปเลยมันกินมะกระบกตัวก้อน อ่ะเดี๋ยวมาเจอกัน YouTube ไปแล้วทุกคนเลย นี่ก็เยอะนอนนี่แหละนี่ก็ อยู่ราวๆสามโมงหรือว่าตีสามตอนนี้นะ พอยเลยทุกคนเลยเห็นอม แบบหมาบ่ได้เห่าเลยนะสุดนี้นะคนเห็นนะนั่นยังเม่งเม่งอยู่นะนั่นนะ เห็นปะ เอาไหมเอาไหม แล้วเราค่อยยิงเด้อ เห็นโอมโตเลยทุกคนนะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยไหมไปนะนี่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  เจ้าเจ้านี่นี่นี่โอ้ยไล่ฟาดมีท่านจุ๊บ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  โอ้เอานี่ละ เลนบ่ได้ไหวแล้ว ตายเลยอันนี้ จุ๊บ จุ๊บ โอ้ย ไล่ตีนะหมดท่านทุกคน เห็นนะเน่าเลยยิ่งตกเน่าเลยทุกคนฝนก็ ตกมาเลยนี่ก็ หมายังไหลอยู่นะพวก อ่ะเดี๋ยวเราเราไปเบิ่งทางเส้นนี้ก่อนทุกคนเลย เพราะว่ายามันโค้งมาพี่ ผิดพลาดตัวนี้ทุกคนเลย บ่ได้ หน้าน้องมาเฮาก็ไหลมาปลาเลยหึ้นโพ่งเคอแถวนี้เลยทุกคน น้ำมันหึ้นโพ่งเคอนี่เลย ล่ามเพิ่นเชิญโกกไม้หัวโล้นใหญ่นะนะมันเป็นอุ้มแต่ก็ เฮา หึ้นหาบ่ได้นะเพราะว่าฝนก็ตกอยู่ตอนนี้นะ เฮาก็เลยยุติละสิกลับทับเลยทุกคนเลยเพราะว่าฝนก็เริ่มตกแห้งเลย โอ้เสียดายทุกคนเลย บาดเจ็บเลยเห็นกะเจ็บเจ็บเติบทุกคนเลยเพราะว่ามันออกมาเชื่อคอยอยู่กลางทางนั่นไหลจ้องห่างกันนำกับบ่ทัน ก็เลยเฮายุบเฮามาจากในไหลต่ออีกอ่ะ เดี๋ยวเมื่อเจอกัน YouTube พอแล้ววันนี้ทุกคน เพิ่นมาวิทย์ลุบเลยตะตะลุบเลยทุกคนเลย เอามาพากกลางดานนะสี่พากันมือตูบเลยวันนี้ ทีมงานก็ยางแล้วพวกยางก้อนแล้วพวก สำหรับคลิปนี้ก็ขอพักก่อนทุกคน ขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามาเบิ้งแล้วก็มาส้มมาเป็นกำลังใจให้นะ วันนี้ได้สองแต้มทุกคนเลย แต้มที่สามเนี่ย ยิ่งตกแล้วก็มาไล่บ่ท่าน อ่ะเดี๋ยวมื้อหน้าพระแรกยังมาหาเอาไหมทุกคนเลย ขอพักก่อน สบายดี